สำหรับการสวดคาถามหาจักรพรรดิให้ได้ผลลัพธ์ช้าหรือเร็วนะคะ ขึ้นอยู่กับการตั้งอธิษฐานจิต แนะนำเซฟคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรากล่าวคำอธิษฐานจิตพร้อมกัน อันนี้สำหรับคนที่อยากจะขอในเรื่องของการเงินการงานนะคะ เจ้าของธุรกิจค้าขายออนไลน์ การทำธุรกิจให้ปังอยากมีรายได้เพิ่มเฮงๆปังๆเงินทองไหลมาเทมา ก่อนที่จะสวดนะคะ ให้เราตั้งจิตให้สงบค่ะ แล้วก็ให้เราระลึกถึงหลวงปู่ดู แล้วก็หลวงตาม้ากล่าวคำอธิษฐานจิตตามนี้เลยค่ะ ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ลูกยินดีช่วยงานหลวงปู่หลวงตาทุกอย่าง ส่งงานมาให้ลูกเลย ไม่ว่าจะเป็นงานในรูปแบบใดก็ได้ ลูกจะช่วยงานอย่างเต็มที่ไม่เกี่ยงงานทำสุดความสามารถสุดกำลัง ขอให้หลวงปู่ดู หลวงตาม้า ช่วยจัดสรรช่องทางทำมาหากินให้ลูก ตามที่เห็นว่าเหมาะสม ให้มีรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่าเดือนละ ตรงนี้ระบุจำนวนได้เลยนะคะ ขอให้ลูกทำงานแบบสบายไม่เหนื่อย รายได้เข้าบัญชีลูกทุกวันทุกเดือน ง่ายๆ สบายๆ ขอการงานธุรกิจ